ผมมองเห็นนะ ผมมองเห็นความหวัง ผมเชื่อว่าคนพิการยังมีศักยภาพ ที่จะทำอะไรได้เยอะ เพียงแค่คุณให้โอกาส สวัสดีครับ ชื่อพีรพลมหาภาพนะครับ เป็นผู้พิการทางสายตานะครับ สูญเสียการมองเห็นไปตั้งแต่เกิดเลยหนึ่งข้าง จบม หก ก็มาเริ่มมีปัญหาสายตาเริ่มแบบ เอ่อมองตัวหนังสือไม่ไม่ไม่ชัดไปตรวจเขาบอกเป็นต้อกระจก ก็เลยรักษาตามขั้นตอน แต่พอรักษาไปมันมีต้อหินชนิดเฉียบพลันมาแทรก เราก็ยังไม่รู้ช่วงที่ผ่าตัดกลับบ้านมานอนอยู่บ้านสามวัน พอเปิดตาอีกที เอ่อเราก็เห็นเป็นหมอกมันไม่ได้มืดเลย มันก็เริ่มไม่เห็นอ่ะ มันก็ยังไม่เห็นอย่างเงี้ย มันก็แบบ จากคนที่เคยทำอะไรได้ มันทำอะไรไม่ได้เลยอ่ะ มันเหมือนมันท้อแท้ท้อใจทุกอย่างเลย ทำอะไรก็ไม่ได้ เดินชนเสาบ้านตัวเอง ที่บ้านเขาจะไปไหนกันอ่ะ มันก็ต้องมาเราดูแลเราก่อน เรารู้สึกโอ้โห เป็นภาระที่บ้าน เป็นภาระแก่ครอบครัว ในความที่มันสิ้นหวังอ่ะ มันก็ยังมีความหวัง ได้ฟังโทรทัศน์ที่เปิดอยู่ในห้อง เขาพูดถึงคนพิการท่านหนึ่ง ที่เขาไม่มีแขนมีขาเลย แต่เขายังแบบสามารถทำงานทำอะไรให้กับสังคมได้เยอะเลย เป็นแรงบันดาลใจ เราบอกเฮ้ยเราเสียไปแค่อย่างเดียวเอง เรายังเหลือมืออยู่เลย ยังเหลือขาอยู่ยังพอไอ้นี่ได้ เราแค่เสียไปอย่างเดียวเอง เปลี่ยนความคิดตัวเองใหม่ แล้วก็เริ่มเรียนรู้สัมผัส เริ่มจากสิ่งที่มันอยู่ใกล้ตัวก่อนว่ามันคืออะไร แล้วมัน มันอยู่ตรงไหนอะไรเงี้ย แล้วเราก็ค่อย ค่อยใช้สัมผัสโดยการคำว่าช่วงแรกก็ยังไม่มีไม้เท้า ฝึก โอ เอ็ม การใช้ชีวิตการใช้ไม้เท้าที่มหาวิทยาลัยราชสุดา ทำให้เรามีความกล้าในการใช้ชีวิตมากขึ้น แม่ของเราเองก็เขาก็ไม่รู้ว่าเราทำอะไรได้ ลองรีดผ้าดูซิ แอบเขารีด เพราะแม่จะไม่ให้ยุ่งกับพวกของที่มันเป็นร้อนๆเลย แต่เรามาแอบลองทำด้วยความที่อยากรู้อยากลองด้วย เราคิดว่าเฮ้ยเราน่าจะทำได้ เราเคยรีดผ้าได้ เราก็เลยเอามาลองรีดดู แต่ตัวแรกมันก็ไหม้ เราก็แต่เราก็ยังไม่ได้ยอมแพ้ แต่ก็ตกใจช่วงเฮ้ยทำไมมันถึงไหม้ แต่เรามาหาข้อผิดพลาดของมัน เพราะเสื้อเสื้อยืดบางตัวมันมีตัวสกรีนที่มันโดนความร้อนไม่ได้ ก็ดูว่าเอ้ยเราจะรีดยังไง อ๋อ เราต้องรีดไม่ให้โดนตรงที่สกรีน หรือ หรือกลับเสื้อรีด หรือรีดอ้อมตรงนั้นไป มันก็ทำให้เรารีดผ้าได้ พอเขารู้ว่าเราทำได้เนี่ย แม่เนี่ย เอาผ้าของแม่มาให้เรารีดเป็นกองเลย อันนั้นเราก็เฮ้ย อีกมุมนึงก็ตลกนะ แล้วก็ดีใจ เฮ้ย อย่างน้อยแม่ก็เห็นว่า เฮ้ย เราทำได้ แล้วเขาก็เชื่อใจเราว่าเรายังทำได้ เขาก็ให้โอกาส ให้เราได้ทดลองทำสิ่งใหม่ๆ เราก็ไปหางานทำ เพราะเรามีแรงบันดาลใจแรกคือบอกตัวเองว่า ถ้าเกิดเรามองไม่เห็นแล้วอ่ะ เราไม่อยากเป็นภาระแม่อยากจะ หาเงินเองให้ได้อย่างเงี้ย โหแต่อยากบอกว่าคนพิการสายตาเนี่ย ค่อนข้างจะหางานยากมากเพราะเขาเห็นว่าเรามองไม่เห็นแล้วเนี่ย การยอมรับจากสังคมช่วงแรกหรือว่าเขาไม่รู้ว่าเราทำงานได้ยังไงอย่างเงี้ยมันก็ ก็เป็นสิ่งที่ยังขาดอยู่ในสังคมที่ต้องเรียนรู้กันอย่างเงี้ย ที่แรกที่ได้ทำงานนะครับ เขาก็รับเราเข้าไป ทำตามมาตราของโรงงานทั่วไปที่มีพนักงานเกินหนึ่งร้อยคนต้องมีคนพิการหนึ่งคนใช่ไหมครับ เออให้เราเนี่ย รับโทรศัพท์เพราะเขาคิดว่าเออสายตาเนี่ยคงรับโทรศัพท์ได้อย่างเดียว แต่เราก็ เห็นเขาทำอะไรแล้วเราก็ดูว่าเฮ้ยเรายังน่าจะทำได้แล้วก็เลยขอโอกาสเขาได้ได้ลองทำแล้วก็แนะนำว่าพี่พี่อย่างเขาจะมีแม็กกระดาษเนี่ย ที่ให้กับพนักงานเนี่ยเราก็เลยลอง เออพี่ครับพี่ลองเรียงเป็นหนึ่งสองสามเนี่ยแล้วให้ผมแม็กตรงหัวเนี่ยผมก็จะจะช่วยได้เพราะบางทีมันมีการแม็กเป็นริมๆเลยอย่างเงี้ยเอ้ยเขาเห็นเราทำได้เออเราก็ทำอย่างนี้ได้นะ เขาก็เห็นคุณค่า ว่าเฮ้ยเรายังทำอะไรได้เยอะเออแล้วเราก็ได้ได้กำลังใจว่าเฮ้ย เรายังทำได้คือคนพิการเนี่ยยังมีศักยภาพที่จะทำในอีกหลายทางเพียงสื่อสารกันได้อย่างเข้าใจว่าเอ้ย ให้เราได้ทดลองทำสิ่งใหม่ๆตรงนี้ หลังจากที่เราได้งานทำแล้วเรา มีเงินเดือนเดือนแรกเนี่ย เราได้แบ่งเงินส่วนหนึ่งมาให้แม่แล้ว แม่ก็รู้สึก แม่ดีใจมากเราได้สัมผัสได้ถึงน้ำเสียงที่ออกมาเนี่ย เรารู้สึกว่าแกก็ปลื้มใจแล้วเราก็ดีใจว่าเฮ้ยเราทำได้นะเรายังมีคุณค่านะเรายัง ทำได้ใกล้เคียงคนอื่นๆมีเงินเดือนพึ่งพาตนเองได้ แม่ก็ภูมิใจแล้วเราก็ภูมิใจในตัวเราเองว่าเราได้ไปลองทำสิ่งใหม่ๆที่มันท้าทายแล้วเรามี ชีวิตที่ดีขึ้นได้ หลังจากที่ได้เข้ามาทำงานที่มูลนิธิสากลเพื่อคนพิการครับ ก็ได้เห็น ในหลายๆด้าน ได้เห็นมิตรภาพ คือได้ลองทำงานที่ท้าทายหลายๆอย่างแล้วก็ได้เห็นตัวงานของมูลนิธิได้เรียนรู้ภาษามือด้วย ได้มีเพื่อน ที่ต่างประเภทกันของความพิการเนี่ยที่มาทำงานที่มูลนิธิ มีคนพิการทั้งด้านหู และด้านเคลื่อนไหวที่ศูนย์ที่เชียงดาวที่เราเคยรู้จักเนี่ย เราก็เห็นเฮ้ยมูลนิธิได้เปิดโอกาสให้คนพิการ หลายประเภทเลยที่เขาได้มาอบรมฝึกอาชีพแล้วยังได้งานทำด้านการเกษตรเปิดมุมมองในอีกด้านอ่ะให้กับสังคมรู้ว่าเฮ้ยคนพิการทำได้นะอะไรเงี้ยแค่ให้โอกาส ผมก็อยากขอเชิญชวนทุกท่านเนี่ยร่วมสนับสนุนหลายๆโครงการของมูลนิธิเพราะมูลนิธิเนี่ยเปิดโอกาสในการฝึกอาชีพหลายๆด้าน คนพิการเนี่ยยังต้องการความช่วยเหลืออีกมากจากทุกท่านอยากให้ทุกท่านร่วมสนับสนุนท่านคือส่วนหนึ่งที่ สร้างโอกาสให้กับคนพิการ